ร่วมอนุรักษ์โขนไทย เรียนรู้สนุกกับ DIY หัวโขน ณ บ้านโขน เกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี แม่ตุ๊แพรวา พาชมผ้าไหมแพรวาหลากสีที่มุ่งมั่นพัฒนากว่า สี่สิบ ปี เพื่อสืบสาน รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นกาฬสินธุ์ และชวนลิ้มลองแกงส้มสไตล์มอญกับเมนูแกงส้มกุ้งมะตาด
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน วิถีชีวิตชุมชน ศิลปวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า รวมทั้งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ เราพบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะคะเริ่มกันเลย วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปอนุรักษ์สืบสานศิลปะไทย ผ่านกิจกรรม DIY ที่เกาะเกร็ดนนทบุรี ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะปุ๊กกี้พาทุกคนมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของศิลปะอันทรงคุณค่าของจังหวัดนนทบุรีค่ะ กับที่นี่เลยค่ะศิลป์สยามศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกาะเกร็ดวัดเสาธงทองค่ะ บ้านศิลป์สยามเกาะเกร็ดได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดนนทบุรี ด้านการทำหัวโขนเล็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เป็นสถานที่ที่สร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบวาไรตี้ ด้วยงานศิลปะวัฒนธรรม เพื่อการเรียนรู้ การมุ่งค้นหาเรื่องราวสาระดีๆ และนำเสนอในรูปแบบกิจกรรมสร้างสรรค์ผ่านความเป็นไทยนั่นเองค่ะ เราไปพบกับผู้คิดค้นที่แห่งนี้กันเลยค่ะ อาจารย์คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของบ้านศิลป์สยามแห่งนี้คะ
จริงๆแล้วศิลป์สยามก็คือเป็นแค่ส่วนเดียวของเกาะเกร็ด
อืม
และที่สำคัญเนี่ยศิลป์สยามเราทำในส่วนของเรื่องราวของความเป็นรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
อืมครับผมก็สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
ค่ะ
เราก็หยิบพวกขยะมาสร้างงานเป็นทุนท้องถิ่นมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ทุนทางวัฒนธรรม
อ๋อ อ๋อ
คุณปุ๊กกี้เคยทราบไหมครับว่าต้นผักตบชวาเรามาทำเป็นแผ่นกระดาษที่เป็นกระดาษแผ่นเดียวในประเทศไทยแล้วก็กระดาษตัวเนี้ยเขาเรียกแผ่นกระดาษเกล็ดชวา
อ
ที่เอามาเป็นโครงสร้างของหัวโขนของที่นี่
ืม จากกระดาษเกล็ดชวานะคะสามารถสร้างออกมาเป็นเศียรแบบนี้ได้ด้วยกลายเป็นการรวมกันของการรักษาสิ่งแวดล้อมและการรักษาวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะนี่คือเสน่ห์ของศิลป์สยามแห่งนี้นั่นเอง
ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
และที่นี่มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างคะอาจารย์
อ๋อที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมมากมายเลยนอกจากเขียนหัวโขนหรือเพ้นหัวโขนแล้วหรือ
ค่ะ
มาพอกหัวหุ่นโขนมาพอกเลยนะแล้วก็กรีดกรีดเสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือต้นต้นหลักในการทำหัวโขนนะครับ
อืม ซึ่งน่าสนใจมาก
ครับ
และวันนี้ปุ๊กกี้เองก็จะได้ร่วมทำหนึ่งในเวิร์กช็อปของอาจารย์ด้วย
ครับ ถูกต้องเลยครับ
นั่นก็คือการเพ้นหัวโขน
เพ้นหัวโขน <chuckles> แต่ว่ามีมีนักศึกษาแล้วก็นักท่องเที่ยวอะมามา
อ่า ค่ะ
paint รออยู่แล้วนะ
อ๋อ จริงเหรอคะอาจารย์ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
จริงด้วย ครับผม
ไปค่ะ
ยินดีครับ
และตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
วันนี้พาคุณปุ๊กกี้มาเขียนโขน
เขียนโขนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ปุ๊กกี้จะได้เขียนหัวโขนของอะไรนะคะ
หน้าพระราม
หน้าพระรามเลยเหรอคะ
ใช่เป็นหน้าพระจริงๆแล้วก็สามารถเนรมิตได้พระรามพระลักษณ์
อ๋อ
หรือพระอินทร์ก็ได้นะครับ
และหลังจากที่ปุ๊กกี้ได้เพ้นหัวโขนหน้าพระรามแล้วนะคะ ผลงานที่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่ศิลป์สยามศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกาะเกร็ดวัดเสาธงทองแห่งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของไทย และในระหว่างที่ทำก็ได้ทั้งการฝึกสมาธิให้จิตใจสงบ ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมนึกถึงที่นี่กันด้วยนะคะ ศิลป์สยามศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกาะเกร็ดวัดเสาธงทอง
ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกาะเกร็ดวัดเสาธงทอง
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊กกี้ได้เจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ รับรองว่าคนรุ่นใหม่จะต้องชื่นชอบที่นี่เหมือนปุ๊กกี้แน่นอนค่ะ และทุกคนนะคะสามารถช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานความเป็นไทยผ่านกิจกรรมเก๋ๆแบบปุ๊กกี้ได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้กลับพบกับพี่ปุ๊เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้ค่ะ โอ้โห น่าสนุกนะคะ สายเที่ยวแบบ DIY แล้วก็ได้เรียนรู้ศิลปะไทยแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มีเวลาต้องไปเที่ยวกันค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ามารับฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคครั้งนี้เรายังคงอยู่กับแม่ตุ๊แพรวา กับเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมแพรวา และเส้นทางจากหม่อนไหมสู่ผืนผ้าแห่งภูมิปัญญาพื้นบ้านอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ที่กว่า สี่สิบ ปี แม่ตุ๊ทอผ้า ขายผ้า สร้างสรรค์และพัฒนาให้ผ้าไหมแพรวาเข้าถึงทุกเพศทุกวัย และวันนี้เราก็จะได้ชมความงดงามสุดวิจิตรปราณีตที่รังสรรค์ขึ้นด้วยหัวใจ พร้อมรับฟังความรู้สึกความภาคภูมิใจในผ้าแพรวาขั้นสุด จนแม่ตุ๊น้ำตาซึมเลยทีเดียว ในฐานะผู้สืบสานรักษาและรักผ้าแพรวาที่สุดในชีวิต ซึ่งวันนี้จะขอมาชวนคนไทยร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทยไปด้วยกัน กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ตำนานแห่งผ้าไหมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของแบรนด์ตุ๊แพรวา คุณวรรณิภา โพนธา คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จะได้ชมผ้าสวยๆของคุณแม่นะคะ คุณแม่พาทัวร์ ทัวร์เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ นี่คืออะไรคะด้านหลังนี้
พร้อมนะคะ
ค่ะ
มีแต่ของสวยๆนะคะ เชิญค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่ามัดหมี่หน้านาง นี่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเริ่มด้วยเป็นแพรวา อันนี้คือย้อมคลั่ง
โอ้สีสวยค่ะ อ๋อ ย้อมครั่งสีเลยสดๆค่ะ
ย้อมคลั่งค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ย้อมคลั่งหนึ่ง
แพรวาสีนี้ก็สวยนะคะสีออกเทาฟ้าค่ะโอ้โห
สวยมากค่ะสีคลาสสิกนะคะ แล้วก็มาอันนี้ก็เป็นเซตใหญ่เหมือนกัน มีหลายสีนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือมัดหมี่หางกระรอกของขอนแก่นเช่นเดียวกัน
โอ้โหมีทุกภาคเลยมีทุกจังหวัด
ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นผ้าสอดดิ้นสังเวียนของจังหวัดลำพูนค่ะ
โอ้ยสวยค่ะ
อันนี้ลายเต็มสี่เมตรทำราตรีสวยนะคะ
ก็เรียกได้ว่ามีผ้าทุกอย่างทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะ ในร้านของคุณแม่ตุ๊แพรวา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นผ้าไหมแพรวาที่สวยมากๆ
ค่ะ
แอบกระซิบนะคะว่าราคาคือหลายหมื่นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ราคาก็หลักหมื่นค่ะลูก นี่ได้ชุดหนึ่งสี่เมตรนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนทอนะคะ
ค่ะค่ะ
แบบนี้แหละก็จะทำให้อาชีพคนทอผ้าจะอยู่ได้นะคะ ก็คือจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วก็ใส่ผ้าไทยกันนะคะ
ค่ะ ผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ
กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม คุณแม่คะผ้าไทยของเราโดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาสวยจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ได้สัมผัส แล้วก็ได้แตะต้องเนื้อผ้าด้วยค่ะเพราะเรา
ค่ะ
เราจะได้ทราบเลยว่าเวลาจับผ้าเนี่ย ไม่ต้องลืมตาจับ หลับตาจับก็ทราบเลยว่าแน่นหรือหลวม ใช่ไหม
อืม แบบนี้เลย
อยากให้ทอแน่น ๆ มันจะได้เวลาใส่แล้วมันจะแบบดุ๊กดิ๊ก ๆ ตามสรีระเรา
คุณค่าของผ้าไทยของเราโดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาคืออะไรคะคุณแม่
การผลิตของผ้าไหมแพรวานี่รู้สึกมันจะยุ่งยากอยู่
ค่ะ
เพราะว่ามันทำลายอยู่ในกี่เลย ทำลายไปในตัว เราต้องยกขิดยกอะไรในตัวของเขาเลยอยู่ในกี่
อ๋อ
ไม่ ไม่เหมือนมัดหมี่ มัดหมี่เนี่ยมัดเสร็จแล้วค่อย ค่อยไปทอใช่แต่แพรวาเนี่ยก็จะมาสะกิดลายอยู่ในกี่เลยอะค่ะลูก
ก็ทอเลย ตลอดเวลาด้วยแทบจะ แทบจะทุกเส้นที่
ใช่ สายตาจะออกจากเนื้อผ้าไม่ได้เลย
ลอดไป ค่ะ แบบนี้นี่ทำให้นึกถึงคนที่ทอเลยค่ะคุณแม่ปัจจุบันนี้คือคนที่ทอผ้าไหมแพรวาอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนพ้อง ญาติพี่น้องที่ทอให้อยู่เนี่ย ก็เป็นรุ่น ตอนนี้รุ่นหลานแล้วนะคะ รุ่นหลานแล้ว
ค่ะ
เพราะรุ่นแม่นี้ทุกคนก็วางมือหมดแล้ว
อืม คุณแม่บอกว่าตอนนี้เรื่องของการทอผ้าไหมแพรวาเป็นเรื่องของการเรียนการสอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นวิชาเรียนที่โรงเรียนหมู่บ้านนี้แล้วค่ะ เพิ่งจะเปิดไม่กี่ปี ปสี่ ปห้า ปหก ตอนนี้ก็ทอได้แล้ว แม้กระทั่งคุณครูก็ยัง ยังทอผ้าได้เลยณ
อืม
ปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้คุณครูจะทำอาชีพคุณครูอย่างดีที่สุดเนาะณ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นวิชาเรียนเด็กคุณครูก็เรียนไปด้วย
อืม
ก็ได้วิ วิชาอาชีพไปอีกค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เป้าหมายในการที่คุณแม่ทำผ้าไหมแพรวา แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ใส่ จริงๆแล้วคุณแม่นึกอะไรอยู่ข้างในคะ คิดอะไรคะในการทำต่อเนื่องเลยค่ะ ไม่เคยหยุดเลยจนถึงทุกวันนี้
แม่ก็คิดอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าผ้าแพรวาหรือผ้าไหม ผ้าไหมไทยอะนะคะทุกๆชิ้นทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ทุกจังหวัดดีหมด
ค่ะ
แต่ว่าแพงไหม ก็คือเอาเป็นว่าเหมาะสมกับเนื้อผ้าดีกว่าเนาะ มันมีทุกเนื้อ มีทุกราคา มีทุกเกรด อันไหนเหมาะสม เนื้อไหนกับ กับเงินที่จับจ่ายใช้สอยไปอะ อยากจะได้ของสวยๆมาให้ใช้ แต่ว่าไม่อยากให้ใครที่จับจ่ายเยอะ อยากให้อยู่ด้วยกันได้นะลูก ทั้งผู้บริโภค ทั้งผู้ผลิตอยู่ด้วยกัน ราคาก็ให้เหมาะสมกัน
ค่ะ
เนื้อผ้าก็ให้เหมาะสมกับราคา
คุณแม่คิดว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะ ได้มาเพราะอะไรคะคุณแม่
อันแรกเลยเนาะ เราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง เราต้องซื่อสัตย์กับผู้บริโภคที่เอ็นดูผ้าและเอ็นดูเรา
โอ๊ย ใช้คำน่ารักมากเอ็นดู
เนาะเพราะฉะนั้นผู้จำหน่ายหรือผู้ผลิตต้องเข้าใจผู้บริโภค แล้วก็จ้องตาเขาเวลาเขาต้องการสินค้าเรา พูดยังไงเขาถึงจะคิดว่าเขาซื้อผ้านี้ไปแล้วเขาจะมีความสุข ไม่ใช่ว่าเราขายแค่ว่าขายผ้าแล้วก็ปล่อยไป เราจะต้องอยู่กับอาชีพนี้อีกยาวไกล ถ้าคนที่มีบุญวาสนาก็มีลูกมีหลานรับช่วงต่อ เพราะฉะนั้นคนที่เดินก่อนเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุด
คุณแม่มีความประทับใจกับผ้าไหมแพรวาในเรื่องไหนอะไรยังไง ประทับใจจนกระทั่งว่าแทบจะน้ำตาไหลเลย
เหตุการณ์ที่เขาพาแม่ไปหลายๆประเทศ เพราะแม่เคยไปสาธิตทอผ้าแพรวาหลายๆประเทศที่ผ่านมา
ค่ะ
แม่เริ่มไปตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วก็มาจบที่อายุ สี่สิบห้า ไปทอโชว์ให้ทูตต่างๆดู ไปกับกระทรวงวัฒนธรรม ไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ที่แม่ประทับใจที่สุดก็คือ แพรวาทำให้แม่หูตากว้าง
อืม
แพรวาทำให้แม่ได้สัมผัสคำว่าขึ้นเครื่องบิน แพรวาทำให้แม่ได้จับเงิน ได้รู้จักว่าการใช้สอย การได้มาจากแพรวาเนี่ยทำให้แม่มีความสุขและครอบครัวอบอุ่น
ค่ะ เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าผ้าไหมแพรวาเลี้ยงชีพให้มีมาถึงทุกวันนี้แล้วก็เลี้ยงลูกๆด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
มีสองคนค่ะ ลูกสาวสองคน
มีสอง อ๋อทั้งสองคนเลย จับแต่งตัวแล้วชอบผ้าไทยเหมือนคุณแม่ไหมคะ
ค่ะ ทั้งสองคนค่ะ ชอบแล้วก็เขาก็ใส่แล้วก็ดูดี คนหนึ่งอ่ะทำงานราชการไปแล้ว คนนี้จะมารับช่วงลูกสาวคนเล็กค่ะ
อ๋อ ค่ะ
รับช่วงทุกเส้นไหมเขาดูแลได้หมดเลยค่ะในนี้ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรคะ
นกค่ะ ลูกนกค่ะ
อ้าวลูกนก คุณนกนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แบบนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณนกกันนิดนึงนะคะว่าคุณนกมีความรักในผ้าไหมแพรวายังไงบ้าง แล้วก็พูดถึงคุณแม่สุดที่รักด้วยนะคะ
นกเห็นการทอผ้าไหมมาตั้งแต่เด็ก นกได้นำการศึกษาของนกเองร่วมกับของที่บ้านมารวมกันค่ะเลยเกิดงานใหม่ๆของนกออกมานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณที่บ้านค่ะที่สั่งสอนเรามาจริงๆในเรื่องการทอผ้าไหมแพรวาในเรื่องกระบวนการความคิดต่างๆเลยทำให้นกนำมาเรียบเรียงงานใหม่ของนกเนี่ยที่นกภูมิใจมากที่สุดนะคะก็จะเป็นงานนี้ค่ะผ้าไหมแพรวาเป็นนกเรียกว่าเป็นคัมภีร์ลายผ้าเลยนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยแต่ละล็อกแต่ละลายจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบลายหนึ่งร้อยสามสิบลายในผืนเดียวนะคะซึ่งระยะเวลาการทอถ้าให้มองถึงความยากของผืนนี้นะคะก็ร่วมสามปีได้นะคะแล้วก็ถ้ามองในด้านมูลค่านกว่า มูลค่าอาจจะเป็นหลักแสนค่ะ แต่ในมุมมองของมูลค่าทางจิตใจนกว่าประเมินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากจิตวิญญาณของเรา และกระบวนการเอกลักษณ์ในถิ่นบ้านเราค่ะ คุณแม่เป็นไอดอลของนกค่ะ นกรักคุณแม่มากนะคะ นกเลยอยากจะช่วยตั้งแต่เด็กแล้วนกก็ช่วยคุณแม่มาตลอด เลยทำให้นกเห็นถึงความพยายามของคุณแม่ความอดทน ไม่ว่าจะวิ่งออกไปขายของที่ไหนก็ตาม และเราก็ไปกับคุณแม่ด้วยเลยค่ะเราเลยได้สืบสานไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจความพยายามความอดทนต่างๆ แล้วก็การพูดกับผู้ใหญ่ หรือว่าการดำเนินชีวิตให้ให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่คุณแม่เป็นค่ะ นกเลยมีคุณแม่เป็นไอดอลในชีวิตของนกเลยค่ะ เลยทำให้นกกับคุณแม่เนี่ยจับมือกันแล้วก็มาเปิดร้านตู้แพรวาในกรุงเทพค่ะ นกรักคุณแม่มากค่ะ <laughs>
โอ้โฮ น่ารักมาก ๆ เลย คุณแม่ขา ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ?
ดีใจที่เขามารักผ้าเหมือนแม่
สืบสาน
สืบสานต่อ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะถึงตัวลูกเขาด้วยก็ได้ ก็ต้องดูแลกันต่อ
อ๋อ
ๆ ไปเนาะลูกเนาะ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าผ้าไหมแพรวาของเราต้องอยู่ยั้งยืนยง ต้องไปทั่วโลกตลอดกาลนะคะคุณแม่
อ้อ ใช่ค่ะยาวค่ะยาว เส้นนี้ยาวมาก ไม่มีการสิ้นสุดกับผู้บริโภคลูก ผู้บริโภคมีต่อเนื่องมาก
อ๋อ
ย ผ้าไทยทั่วประเทศไทยอยู่ได้ทุกประเภท ไม่ว่าแต่จังหวัดไหน ไม่ว่าแต่ภาคไหนลูก อย่าว่าแต่ผ้าไทยเลย เครื่องจักสานอะไรก็ตามที่เป็นหัตถกรรมไทย แม่ว่าอยู่ได้หมด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่อยู่อาชีพเนี้ย แม่อยากให้ทำต่อไป อยากให้ทุกคนรักอาชีพนี้ ไม่มีการเกษียณ
คุณแม่มีคำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอาชีพ ทำธุรกิจเรื่องของผ้าไทยว่า ข้อสำคัญในการทำธุรกิจทางด้านนี้คืออะไรคะ?
ทำให้ดี ทำให้ดีที่สุด จนกว่าที่ผู้บริโภคพอใจ แล้วก็อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค อยากจะให้ทุกคนน่ะเข้าใจผู้ที่จะซื้อสินค้าไทย เพราะว่าถ้าซื้อไป ถ้าไม่ดีเราก็อยู่ในอาชีพนี้ไม่ได้ เราต้องคิดว่าลูกค้าได้ไปก็เหมือนเราซื้อ ซื้อของมาแล้วเราพอใจ
ค่ะ
เขาจะได้ต้องการเราอยู่ เมื่อต้องการผ้าไทยก็จะได้นึกถึงหน้าเราไง
อืม
ค่ะ
มาถึงวันนี้คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงคนไทยทั้งประเทศ ถึงเรื่องของผ้าไหมแพรวาก็ดี หรือว่าการแต่งกายด้วยผ้าไทยค่ะ
ให้คิดถึงผ้าไทยทุกครั้งที่อยากจะไปงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นเช้าแบบหนึ่ง เย็นแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คืองานแต่งค่ะ ไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่ฝ่ายชาย ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ก็จะมีกันเช้าชุด เย็นชุด อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหาชุดไทยจะแบบไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นของตัวเอง อย่างน้อยสักชุด
ค่ะ
สอง ชุดก็ยังดี เวลาไปงานอยากจะให้สวมใส่แบบนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เดินทางมาจนถึงทุกวันนี้ทำได้แล้วผ้าไหมแพรวาที่รัก สืบทอดมาเป็นภูมิปัญญา
จะบอกตัวเองเสมอว่า ที่เราได้รับอยู่ปัจจุบันนี้เป็นอาชีพที่ดีที่สุด แล้วก็ถนัดที่สุด อยากจะบอกลูกหลานว่าภูมิใจในตัวแม่นะ ภูมิใจในอาชีพนะ ปู่ย่าตายายเรามาเส้นนี้ เพราะฉะนั้นการทอผ้านี่ไม่มีการสาย อยากให้ลูกหลานได้ดูแลเส้นทางนี้ต่อไปค่ะ
คุณแม่ให้คำนิยามตัวเองกับเรื่องราวของผู้สืบทอด ผ้าไหมแพรวายังไงคะ
<chuckles> ชอบอาชีพนี้ค่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับอาชีพค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นคนที่รักลูกค้าค่ะ อยากให้ลูกค้ารักเราด้วยค่ะ ค่ะ
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมยกย่องอย่างยิ่งนะคะ ผู้ที่เป็นตำนานผ้าไหมแพรวา และวันนี้มาสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ร่วมกันสืบสานผ้าไทยให้อยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะคะ โดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาค่ะ คุณวรรณิภาโพณธา คุณแม่ตุ๊แพรวา วันนี้ขอบพระคุณคุณแม่มากค่ะ
ยินดีค่ะ
และแน่นอนค่ะ ทางรายการของเรามีกระเช้าจากใจ ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย มอบกระเช้าพิเศษนี้ให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
เป็นขวัญกำลังใจคุณแม่ได้สืบสานผ้าไทยต่อไปนะคะ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ตำนานแห่งผ้าไหมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าของแบรนด์ ตุ๊แพรวา คุณวรรณิภา โพณธา มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยได้ประโยชน์กับเมนูที่มีชื่อว่าแกงส้มกุ้งมะตาด มะตาดคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง และออกมาเป็นเมนูนี้จะน่ารับประทานแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้เป็นอาหารสูตรโบราณหน้าตาคุ้นเคย เพราะคือแกงส้ม แต่รสชาติแปลกใหม่สไตล์มอญกับเมนูแกงส้มกุ้งมะตาด จากร้านเรือนมอญริมน้ำเกาะเกร็ดนนทบุรีนะคะ ซึ่งมะตาดก็คือแอปเปิลมอญเป็นวัตถุดิบที่หายากมากเลยค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนความอร่อยสูตรดั้งเดิมเริ่มด้วย ตั้งหม้อใส่น้ำดื่มตราสถานีรักโลก พร้อมน้ำพริกแกงส้มสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เพราะมีส่วนผสมของหัวกุ้ง เพื่อเพิ่มความหอมมันจากมันกุ้งนั่นเอง แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายและส้มมะขามค่ะสำหรับเคล็ดลับความอร่อยกลมกล่อม ต้องยกให้ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง และก็เหยาะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มความหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ และแกงส้มแบบฉบับของชาวมอญต้องใส่ใบกระเจี๊ยบ พร้อมกับฝักกระเจี๊ยบ และที่ขาดไม่ได้วัตถุดิบหลักของเมนูนี้มะตาดนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลย ปิดท้ายใส่กุ้งสดลงไป รอจนกุ้งสุกก็จัดเสิร์ฟเมนูแกงส้มกุ้งมะตาด ที่หน้าตาอาจจะเหมือนแกงส้มทั่วไป แต่บอกเลยว่ารสชาติและวัตถุดิบในการปรุงรสนั้นแตกต่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณ ร้านเรือนมอญริมน้ำเกาะเกร็ด ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ที่เดิมแห่งนี้นะคะ เราจะกลับมาร่วมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ